義、
เที่ยงธรรม
友、
กล้าหาญ
仁、
เมตตา
礼、
สุภาพ
誠、
จริงใจ
明、
ทรงเกียรติ
忠。
ภักดี ฮ่าฮ่า
鬼にかような徳などいらん。
โอนี้ไม่ต้องการคุณสมบัติเยี่ยงนั้น
バンダル、
วอนดอ
獰猛なる野生。
บ้าดีเดือด ฉกาจฉกรรจ์
ブルドッグ、
บูดอก โช
容赦なき激高。
คุ้มคลั่งไร้ปานี
アレス、
อาร์เอส
異常なまでの
ทนงเลือดเย็น
傲慢。フレンチ、
เฟรนซี่
簡単と不運。
ดุเดือดอลหม่าน
悪名、
จะเรียกว่าประสงค์ร้ายหรือการครอบงำก็ย่อมได้
不徳、好きに呼べばいい。我らが真の道は鋼が開く。
เส้นทางที่แท้จริงของเราเกิดขึ้นมาได้เพราะเหล็กกล้า
鬼丸国
โอนิมารุคุนิสุนะ
苛烈
บ้าระห่ำโหดเหี้ยม
猛然と。貴様の道は生まれる前から決まっていた。
โชคชะตาได้กำหนดเส้นทางของเจ้า ก่อนที่เจ้าจะถือกำเนิด
鬼の道。
นั่นแหละคือวิถีแห่งโอดิ ก็เปิดตัวเรียบร้อยนะทุกคนสำหรับ โอ นิ สองจุดศูนย์ นะครับ ในเซ็ตก็จะประกอบด้วยเฟรนซี่ วอนดอล ดาบคาตานะ เอเรส แล้วก็บูลด็อกนะครับ มาดูอาวุธแต่ละชิ้นกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นดาบคาตานะนะฮะ อ่า ก็ดูแต่ละสีนะทุกคน อันนี้สีขาวนะ เมื่อกี้สี standard นะครับ สีเริ่มต้นนะ อ่า สีขาว แล้วก็ดำทองนะครับ อืม อันนี้เป็นสีเขียวนะฮะ เขียวชมพู ปืนวอนดอลครับผม อันนี้สีแดงนะครับ สีเริ่มต้น เขียวชมพูครับผม อ่า บางคนอาจจะมองเป็นสีฟ้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ผม ผมมองเป็นเขียวนะ เขียวชมพูนะครับ ต่อไป สีขาวน้ำเงินนะครับ อื้อหือ อย่างสวยอันนี้ แล้วก็ดำทองครับผม มาที่บูลด็อกกันบ้างนะครับ ก็เป็นแต่ละสีเนาะ สีแดง สีดำทอง สีขาวน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวชมพูนะครับ เฟนซี่นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคลาสสิกเนาะ เอเรสนะครับ นี่ สวยงาม ส่วนนี้ก็เป็นหน้าตาของ buddy นะฮะอ่าที่ห้อยนะครับ เปิดเซตเก่า Phantom เทียบหน่อยนะครับ อันเก่าเป็นกรงเล็บเนาะแล้วก็มี Phantom Guardian Bucky แล้วก็ Shorty นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะเซตเก่า เอฟเฟกต์อาวุธแต่ละชิ้นตอนอยู่ในเกมนะครับอ่าอันนี้เป็น Vandal นะฮะโอ้โห คือผมไม่ต้องพูดเลยอะว่ามันขนาดไหนนะ คนดูก็เห็นแล้วก็คงคิดเหมือนกันทุกคนแหละ ผมว่าก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะแต่ละ skin นะแต่ละปืนนะครับนี่อันนี้เป็นบูลด็อกนะครับ ตอนเล็ง ตอนเปลี่ยนแม็ก อันนี้ Ares นะครับ Ares สังเกตในตัวอย่างนี้เขาจะเล็งให้ดูตลอดเลยนะ Frenzy ก็น่ารักดีนะครับ ยักษ์ตัวเล็กเนี่ย ปิ้ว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 เนี่ยอย่างเด็ด ถ้า finish เนี่ยผมคิดว่าใช้อันเดียวกับอันเก่าเลยนะครับ อันเดียวกับเซต Phantom เลย มาถึงดาบครับ การฟันนี่อย่างกับเกนจิโอวอชโอ้โห ถ้าในเกมจริงทำอย่างนี้ได้นะ มันจะเป็นอะไรที่แย่งกันเล่นนะครับ แย่งกันเล่น <laughs> เปรียบเทียบท่าจับดาบและท่าฟันว่าคล้ายกันไหมลองดูครับ อ่าท่าถือดาบไม่เหมือนนะครับ ท่าฟันก็คนละแบบกับมีดนี้เลยนะทุกคน อ่าลองเทียบกับ skin นี้บ้างครับ อ่าถ้าชักออกมาอาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่ท่าฟันนี่ใช่เลยว่ะ ก็มีความแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้มันชักออกมาแบบถอดปลอกเนาะ แล้วก็มีการควงด้วยนะครับ ก่อนจะเริ่มต้นการใช้งานนะ ก็เสียบกลับเข้าไปได้อย่างนี้นะ แล้วก็ฟันฟันคล้ายๆกันนะครับท่าฟัน ก็เรียกได้ว่ามีแอนิเมชันใหม่ค่อนข้างเยอะนะทุกคน ราคานะครับผมคิดว่าน่าจะเท่ากับ Bundle Phantom เลยนะครับ ก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ วี พี นะ ส่วนวันที่มาขายนะครับ คิดว่าเป็นประมาณวันที่ แปด นะครับ วันที่ แปด วันที่ เก้า นี่แหละ อาจจะวันที่ แปด ก็ได้นะครับ ผมอ้างอิงตามนี่นะครับ ระยะเวลาของ skin ที่จะอยู่ในหน้านี้เนาะโอเคทุกคนก็หวังว่าข้อมูลจะเกือบจะครบถ้วนนะครับสำหรับทุกคนนะครับเกี่ยวกับ skin โอนินี้คิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ